บทสวดภาวนาประจำวันเพื่อเสกรักแท้ วิธีการใช้บทสวดนี้ ให้คุณหาที่นั่งสบายๆ ผ่อนคลาย ทำจิตใจให้ปล่อยวางจากทุกสิ่งทุกอย่าง และอ่าน Master List คู่ชีวิตของคุณ หลังจากอ่าน Master List เสร็จเรียบร้อย ให้คุณฟังหรือท่องบทสวดนี้ 3 จบนะคะ เป็นเวลาติดต่อกัน 180 วัน ดังนี้นะคะ เทพและพยดาทั้งหลาย ณ ขณะนี้ ลูกรู้สึกสำนึกคุณที่ทรงช่วยเยียวยาหัวใจลูก จากทุกสิ่งที่เคยหยุดยั้งไม่ให้ลูกดึงดูดรักแท้ ณ ขณะนี้ลูกรู้แล้วว่าคู่ชีวิตที่เหมาะสมที่สุดของลูกกำลังดึงดูดเข้ามาหาลูก และสิ่งเดียวที่ลูกต้องทำคือ พักผ่อนอย่างสงบด้วยความสำนึกรู้ว่าหัวใจของคู่ชีวิตได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกับหัวใจของลูกแล้ว ในขณะที่ลูกรอคอยด้วยความสุขใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ